ข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมไหมฮะ โอเคนะครับ ผมเริ่มเลยนะฮะ ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชน ผมรังสิมันต์ โรม ในฐานะของประธานกรรมาธิการความมั่นคงนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับท่านชุติพงศ์นะครับ เลขานุการกรรมาธิการ ท่านนฤชิตในฐานะเลขานุการของกรรมาธิการนะครับ ก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับในการที่จะ แถลงนะครับกับพี่น้องสื่อมวลชนถึงความคืบหน้า ในวาระที่เราได้มีการติดตามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการฟอกเงินของกลุ่มทุนกัมพูชานะครับ ที่เชื่อมโยงกับแก๊ง call center หรือสแกมเมอร์ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งกรณีที่เรา หยิบยกนะครับมาใช้ในการ สอบข้อเท็จจริงนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงเกี่ยวกับ BIC Group BIC Bank แล้วก็นายยิมเลียกนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นชื่อของนายเบนสมิธอยู่บ่อยๆนะครับ รอบนี้เนี่ยเราพยายามมาโฟกัสในเรื่องของกรณีของนายยิมเลียกนะครับ ซึ่งจริงๆนับว่าโดยภาพรวมเนี่ยนะครับเอาภาพรวมก่อนเนี่ยผมคิดว่าเราก็เริ่มเห็นความคืบหน้านะครับ หลังจากที่เราใช้เวลานะครับกับการประชุมเนี่ยมา หลายครั้งนะครับ โดยที่ครั้งนี้ก็ถ้าเรียกว่าเป็นซีรีส์ของ เกี่ยวกับกลุ่มทุนสีเทาที่กำลังจะยึดประเทศไทยเนี่ยครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่4เนี่ยเราเริ่มเห็นความคืบหน้าบางประการนะครับ แต่แน่นอนว่าถามว่าน่าพอใจไหม เท่าทันต่อสถานการณ์ไหมคงต้องตอบว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น โดยที่หน่วยงานนะครับที่เราเชิญนะครับจริงๆเราเชิญท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้มานะครับ แล้วก็มอบหมายเป็นทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ โดยกรมการปกครองเนี่ยมาเป็นผู้ชี้แจงนะครับ แล้วก็มอบหมายให้ทาง DSI นะครับมาเป็นผู้ชี้แจง นอกจากนั้นนะครับ เราได้มีการเชิญท่านฉัตรชัยพรหมเลิศนะครับ ประธานปปง.ซึ่งเราได้รับแจ้งว่าท่านไม่สบายนะครับ แล้วก็ได้มอบหมาย ท่านอื่นนะครับ ซึ่งเป็นผู้แทนของปปง.เนี่ยมาชี้แจงแทน เราได้เชิญท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับ มาชี้แจงนะครับ ปรากฏว่าท่านก็มอบหมายเป็นสอท.นะครับ หรือตำรวจไซเบอร์ พร้อมๆกับทางตม.เนี่ยนะครับมาชี้แจงแทนท่านนะครับ โดยในรายละเอียดนะครับ เราเริ่มต้นแบบนี้แล้วกันว่าเอาชื่อแรกนะครับที่เป็นเป้าหมายของการตรวจสอบเนี่ยก็คือคนแรกก็คือทางนาย เบนสมิธนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยในประเด็นเรื่องของสัญชาติเนี่ยนะครับ เราก็ได้ข้อมูลมาว่านายเบนสมิธมีหลายสัญชาตินะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับว่า มีสัญชาติใดบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับขั้นตอนของการขอสัญชาติเนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้ว คือได้มีการส่งคำร้องเนี่ยคืนไปยังผู้ขอ เนื่องจากว่ามี ความพยายามนะครับในการตกแต่งบัญชีการยื่นภาษีนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะขอสัญชาติได้นะครับโดยที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยก็เจอข้อมูลเหล่านี้ ก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขที่จะขอสัญชาติได้ แล้วก็ได้มีการตีกลับไปนะครับผมไม่สามารถทราบได้ว่าจะมีการดำเนินการต่อไปหรือไม่นะครับแต่เราพบหลักฐานบางประการซึ่งอาจจะดำเนินคดีบางอย่างเพิ่มเติมได้อีกนะครับอันนี้เดี๋ยวไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องที่2นะครับที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สามารถชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนได้นะครับก็คือ นายก๊กอานนะครับ นายก๊กอานเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับแต่ว่ามีถิ่นที่อยู่ถาวรในประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกันแล้วก็นำไปสู่ข้อสรุปว่าหลังจากนี้จะมีการถอนในเรื่องของใบ ถิ่นที่อยู่ถาวรนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก๊กอานเนี่ยได้มีการออกหมายแดงนะครับ Red Notice เนี่ยนะครับในอินเตอร์โพลไปแล้ว3เขาเรียกว่า3หมายนะครับซึ่งสิ่งที่มันจะต้องไปพิจารณากันต่อก็คือว่า หลังจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจะมีการประสานงานกับทางฝ่ายกัมพูชาเพื่อให้มีการส่งตัวนายก๊กอานเนี่ยมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยเนี่ยอย่างไรต่อไปนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยก๊กอานมีหมายแดงแน่นอนนะครับ ชื่อที่3นะครับคือนายลียงพัฒน์นะครับ หรือพัฒสุปภานะครับปัจจุบันได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วว่ามีการถอนสัญชาตินะครับแต่ว่าก็อยู่ในระหว่างการยึด อายัดทรัพย์สินต่อไปนะครับ ทีนี้ในส่วนถัดมาก็คือนายยิมเลียกนะครับก็พูดตรงไปตรงมาว่ายังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนักนะครับแต่ว่าก็ทางปปงนะครับมีแค่ข้อมูลเก่าว่าเคยมีการยึดอายัดทรัพย์ของนายยิมเลียกนะครับแต่ว่าก็มีการถอนยึดอายัดไปแล้วนะครับแต่เบื้องต้นนะครับก็จะมีการดำเนินการนะครับในการตรวจสอบเรื่องนี้ เท่าที่ผมฟังทั้งหมดนะครับปปงเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้3ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยปปงเนี่ยนะครับ พูดมาโดยตลอดว่าไม่สามารถที่จะริเริ่มดำเนินการอะไร ได้ด้วยตัวเองนะครับจะต้องมีการดำเนินการโดยให้มันมีคดีมูลฐานก่อนนะครับวันนี้เอาว่าชัดเจนแล้วนะครับว่าทางปปงได้มีการเริ่มนับหนึ่ง นะครับแล้วก็อยู่ในการขั้นตอนของการประสานงานนะครับต่างๆผมไม่สามารถลงรายละเอียดได้ทั้งหมดบางอย่างมันเป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นข้อมูลลับอยู่นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมได้รับการยืนยันว่าปปงเนี่ยเริ่มนับหนึ่งและจะมีการดำเนินการในเรื่องที่ทางกรรมาธิการเนี่ยนะครับได้มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับต่อปัญหาเรื่องทุนเทายึดประเทศนะครับ ประเด็นที่2นะครับ หลังจากนี้นะครับทางกรรมาธิการเนี่ยนะครับก็จะมีการทำหนังสือนะครับโดยรวบรวมรายชื่อ บุคคลต่างๆนะครับรวมกันเนี่ย43 คนนะครับซึ่ง เรามีข้อมูลว่าบุคคล 43 คนที่แบ่งเป็นทั้งบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลเนี่ยในการที่จะส่งให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งรวมไปถึงทางปม.เพื่อที่จะได้มีการตรวจสอบนะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงการขึ้นเป็นแบ็คลิสต์นะครับว่าเป็นบุคคลที่ อาจจะไม่สามารถที่จะเข้าประเทศไทยได้นะครับรวมไปถึงอาจจะต้องตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวพันกับแก๊งสแกมเมอร์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ในประเด็นถัดมานะครับ ในเรื่องของ Prince Group นะครับ ปัจจุบันก็ยังอยู่ในการตรวจสอบไม่มีความคืบหน้าอะไรอันนี้ผมก็บอกกับพี่น้องสื่อมวลชนได้เลยว่าเรื่อง Prince Group ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมนะครับนอกจากมีผู้ต้องสงสัยเท่านั้นเองนะครับที่เป็นชาวไต้หวันแต่ว่า ความคืบหน้าในเชิงรายละเอียดเนี่ยที่เราอาจจะคาดหวังว่าอย่างล่าสุดที่ทางไต้หวันนะครับได้มีการยึดทรัพย์ไปอีก 4.7 พันล้านบาทนะครับ ผมคิดว่าเรายังไม่ได้เห็นความคืบหน้าในลักษณะดังกล่าว ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับยังไม่ได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่อย่างที่ควรจะเป็นนะครับแต่ก็เราก็มีความคาดหวังนะครับว่า เราควรที่จะเห็นความก้าวหน้ากว่านี้เพราะว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มีความร้ายแรง ก็โดยภาพรวมนะครับของการ ทำหน้าที่ของกรรมาธิการเนี่ยสำหรับวาระที่ 3.1 เนี่ยประมาณนี้ ในเรื่องที่2นะครับที่ผมอยากจะชี้แจงซึ่งเป็นวาระที่ 3.2 เนี่ยเราได้เชิญบุคคลนะครับที่มันมีข้อมูลออกมาว่าไปเกี่ยวพันกับธนาคาร BIC หรือ BIC Group เนี่ยนะครับโดยเราได้เชิญนะครับขออนุญาตนะฮะ มีหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสถิต ลิ่มพงษ์พันธ์นะครับท่านวรภัคธัญญาวงศ์นะครับท่านพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถนะครับ ท่านอารีพงศ์ผู้ชอุ่มนะครับแล้วก็ท่านเลเวนเพทายบรรลือนะครับ ให้มาชี้แจงนะครับรวมไปถึงบริษัทนะครับพราม แจง รับความร่วมมือเนี่ยนะครับที่ดีเนี่ยแค่เพียงท่านเดียวก็คือท่านสถิตลิ่มพงษ์พันธ์นะครับที่มา ชี้แจงนะครับต่อกรรมาธิการด้วยตัวท่านเองนะครับในขณะที่ท่านวรภัคนะครับไม่มาร่วม ไม่มาชี้แจงนะครับแต่ว่าทำเป็นหนังสือออกมานะครับไม่สามารถทราบได้ว่าท่านติดขัดอะไรแต่ว่าท่านบอกเป็นหนังสือนะครับว่าท่านไม่ได้มีความเกี่ยวพันใดๆนะครับกับธนาคาร BIC อันนี้คือสิ่งที่ท่านได้ชี้แจงผ่านหนังสือ รวมไปถึงท่านอารีพงศ์ผู้ชอุ่มนะครับก็มีหนังสือชี้แจงมานะครับแล้วก็พยายามให้ข้อมูลเช่นเดียวกันว่าตัวท่านเองเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับธนาคาร BIC นะครับ ประเด็นคืออย่างนี้ครับข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยจริงๆค่อนข้างเป็นประโยชน์นะครับแต่ผมอาจจะไม่สามารถพูดตรงนี้ได้มากนะครับเพราะว่า ยังต้องเอาไปใช้ในการตรวจสอบ หลังจากนี้ต่อไปนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราได้เห็นนะครับว่าท่านสถิตเนี่ยนะครับก็ได้ให้ข้อมูลหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์แล้วก็เคลียร์ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยจริงๆก็จะสอดคล้องกับที่ท่านสถิตพูดใน ในที่สาธารณะอยู่แล้วว่าท่านเนี่ยไปเป็นประธาน นะครับของธนาคาร BIC โดยการชักชวนนะครับของนักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ตัวท่านเองก็เป็นอยู่แค่ปีเดียวนะครับหลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้มีการดำเนินการต่อ อย่างไรก็ตามทางกรรมาธิการก็พยายามสอบถามท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเชื่อมโยงนะครับของธนาคาร BIC กับบริษัทเจิ้งเหอ บริษัทเจิ้งเหอเป็นบริษัทที่ในภายหลังเนี่ยถูกคว่ำบาตรโดยทางการอังกฤษเนื่องจากว่าไปเกี่ยวข้องแก๊งสแกมเมอร์นะครับท่านเองก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยที่มีชื่อปรากฏความเชื่อมโยงนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของBIC Bank เนี่ยท่านเองก็ไม่ทราบเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของนายเบนสมิธนะครับ กับนายยิมเลียกเนี่ย ในแง่ของความสัมพันธ์เนี่ยนะครับท่านสถิตดูเหมือนจะไปรู้จักกับพ่อของนายยิมเลียกมากกว่านะครับส่วนนายเบนสมิธเนี่ยท่านสถิตก็ให้ข้อมูลว่าไม่ได้มีความสนิทคุ้นเคยนะครับเป็นการส่วนตัวเจอกันแค่ไม่กี่ครั้งนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่เราได้รับมานะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ข้อมูลต่างๆนะครับก็คงจะเป็นข้อมูลที่เราจะต้องเอาไปใช้ในการเสาะแสวงหาข้อเท็จจริงต่อไปซึ่งเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็คงจะมีการติดตามเรื่องนี้นะครับแล้วก็กำลังเล็งอยู่ว่าหนึ่งในธุรกิจที่สำคัญนะครับต่อการติดตามเรื่องนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของหุ้ยวันเป ซึ่ง เราพบว่า มีทรัพย์สินนะครับที่ เกี่ยวพันแล้วก็เกี่ยวพันกับประเทศไทยแล้วก็มีเป็นเขาเรียกเป็น private wallet เนี่ยอยู่ที่130ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งเป็นปริมาณก็คืออยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าเป็นเงินที่เกี่ยวพันนะครับกับเรื่องของสแกมเมอร์นะครับก็ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่เดี๋ยวกรรมาธิการคงจะได้มีการเสาะแสวงหาต่อไปนะครับ ครบถ้วนไหมมีประเด็นไหนไหม ไม่มีเนาะไม่มีนะครับก็ประมาณนี้โดยภาพรวมนะครับมีพี่น้องสื่อมวลชนท่านใด อยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับเรียนเชิญเลยฮะ จริงๆเดี๋ยวคงจะต้องสรุปออกมาขอแจ้งเป็นภายหลังได้ไหมฮะเพราะว่าผมอยากให้ชื่อมัน คิดว่าวันนี้คงจะจบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้มีการทำหนังสือแจ้งไปนะครับแต่ว่าแน่นอนคงไม่พ้นนายกแน่ๆ คือตอนนี้เนี่ยพอๆกับท่านธรรมนัสเนี่ยก็คือท่านนายกเนี่ยนะฮะที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเหมือนกัน คือพูดกันตรงๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เห็นข่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเซ็นเช็คเปล่าท่านบอกนี้นะฮะตีเป็นเซ็นเช็คเปล่าให้หน่วยงานเนี่ยว่ากันไปเลย แต่เรียนตามตรงนะครับว่าเมื่อเราถามปปงเนี่ยว่านายกรัฐมนตรีได้ มีการสั่งการไปยังปปงเพิ่มเติมอย่างไรบ้างเนี่ยปรากฏว่าเราไม่ได้ เราทางปปงก็ตอบไม่ได้ ความหมายก็คือเวลาบอกว่าตอบไม่ได้ก็คือพูดง่ายๆคือนายกไม่ได้มีการสั่งการเป็นการเฉพาะเจาะจงครับมันก็เลยทำให้ความคืบหน้าในวันนี้ผมคิดว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือฝ่ายการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ไปเกี่ยวข้องในการกำกับดูแลหน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งการไม่ทำหน้าที่ของตัวเองแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้การแก้ปัญหาทุนสีเทาเนี่ยมันเป็นไปด้วยความล่าช้า นี่ยังไม่นับว่าความเชื่อมั่นเนี่ย ที่พี่น้องประชาชนมองรัฐบาลนี้เนี่ยมันก็ลดลงไป ผมลองยกตัวอย่างนะครับ เมื่อวานมีข่าวมีการตั้งทนายความของนายเบนสมิธเนี่ย มาเป็นข้าราชการการเมือง นะครับการที่มาตั้งเป็นข้าราชการการเมืองเนี่ยถึงแม้ จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของโควต้า ของพรรคการเมืองต่างๆที่มีการแบ่งสรรกัน แต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลาที่พี่น้องประชาชนเขามองเนี่ยนะครับเขาก็จะมองว่าทำไมนายกรัฐมนตรี ถึงไม่คิดจะห้ามปรามหรือ ดำเนินการนะครับเพื่อไม่ให้คนอย่างนายเบนสมิธที่ปรึกษาของนายเบนสมิธเนี่ยหรือทนายความของนายเบนสมิธเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องมีตำแหน่งที่สูงขนาดนี้ แล้วถามว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ หลายๆประเทศเขายังมองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นพันธมิตรในการที่จะไปแก้ปัญหาเพื่อนำไปสู่การปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ ถ้าประเทศไทยยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆช้าแบบนี้ไปเรื่อยๆวันข้างหน้าเขาก็จะมองว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ย นี่แหละที่ไปเกี่ยวพันกับแก๊งสแกมเมอร์อย่างแท้จริง โดยที่มีฝ่ายการเมืองโดยที่มีผู้มีอำนาจเข้าไปเกี่ยวข้อง สำหรับผมการตั้งที่ปรึกษา นะครับของคุณธรรมนัสซึ่งอีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นทนายความของนายเบนสมิธเนี่ย มันคือการตบหน้าประชาชนอย่างชัดเจน มันคือการเหยียบย่ำนะครับว่ารัฐบาลนี้จะไม่ให้ความสำคัญหรือความสนใจกับการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างแท้จริง สุดท้ายการพูดใดๆไม่ว่าจะเป็นการพูดผ่านสื่อก็ดีเนี่ยมันก็เป็นแค่เพียงลมปาก ที่ พูดออกมานะครับดีแต่พูดแต่ไม่ได้นำไปสู่การนำพาเพื่อแก้ปัญหาอย่างที่มันควรจะเป็น แล้วมันก็ทำให้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์มันก็ไม่จบแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆหน่วยงานต่างๆก็ต่างคนต่างทำแต่ไม่ได้มีการทำงานอย่างสอดประสานกันไม่ได้มีการทำงานอย่างมียุทธศาสตร์ที่จะนำไปสู่การทำลายล้างโครงสร้างของอาชญากรข้ามชาติอย่างที่ควรจะเป็น อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่เราต้องยอมรับกันจริงๆว่า รัฐบาลนี้ไม่เอาอะไรแล้วนะครับกลายเป็นว่ามันทำให้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยก็ยังย่ำอยู่กับที่แบบนี้ ขณะที่เราเองก็ได้แต่เฝ้ามองใต้เมื่อวานหรือ2วันที่แล้วเนี่ยสิงคโปร์ก็มีความคืบหน้าในเรื่องของ Prince Group วันนี้เราก็เห็นความคืบหน้าของไต้หวัน แต่ประเทศไทยไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย นี่คือความน่าเศร้าน่าหดหู่นะครับสำหรับ ประเทศของเรานะครับในเรื่องของการที่จะต่อต้านปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอย่างที่เราได้ประจักษ์ ด้วยสายตา ของพวกเรากันเองนะครับ
เบนซ์ขอโทษครับเบนสมิธแล้วก็ยิมเลียกเนี่ยเขามีคนรู้จักที่แต่งงานกับคนไทยนะครับตรงนี้ถามว่าทาง
คนรู้จักที่แต่งงานกับคนไทยหมายถึงว่าแคทริยาอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ได้พยายามติดต่อคนไทยที่เกี่ยวข้องทั้งเบนสมิธแล้วก็ยิมเลียกเนี่ยมาพยายามติดต่อหรือเปล่าครับ
ความหมายไปถึงภรรยาเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
คือด้วยความที่ว่าเขา คือเอาอย่างนี้ดีกว่าฮะเราเนี่ยไม่ได้พยายามโดยตรง เพราะว่าเราก็พยายามรวบรวมข้อมูลหลักฐานในส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย เราก็พยายามทำในส่วนนี้แล้วก็อย่างที่เห็นเราไม่ได้รับความร่วมมือ นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะเชิญคุณแคทริยาหรือว่าคุณเบนสมิธหรือคุณยิมเลียกมาหรือไม่นะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลแวดล้อมทั้งหลายให้มากที่สุดนะครับส่วนว่าในอนาคตจะพิจารณา เรียกคุณแคทริยาหรือนายยิมเลียกหรือ ภรรยาของนายยิมเลียกนะครับมาหรือไม่เนี่ย ก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าจะไม่เรียกนะครับแต่ว่าณเบื้องต้นเนี่ยเราดำเนินการแบบนี้นะครับ
ได้ติดตามหรือเปล่าครับเพราะว่ารายงานของคอมไรท์เนี่ยมีการพูดถึงว่าเครือข่ายการซื้อเครื่องบินของอดีตนายก เนี่ยฮะเป็นเครือข่ายเดียวกับ ใช้เครือข่ายของเบนสมิธเนี่ย
ถูกต้อง คือเราทราบข้อมูลนี้นะครับแล้วจริงๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะ คือจริงๆสิ่งที่มันจะมีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยคือการให้หน่วยงานรัฐเนี่ยไปดำเนินการเขามีเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่าเรานะครับ แต่อย่างที่บอกก็คือว่า คือมันมี detail เอาจริงๆพูดกันตรงๆนะฮะมันมี detail หลายอย่างที่มันเยอะมาก ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราจะไปสอบทั้งหมดเนี่ยพูดกันตรงๆยังอยู่ในวิสัยที่ต้องใช้เวลาในการที่จะไปสอบ เอาผมยกตัวอย่างนะครับตอนนี้เราก็เจอข้อมูลใหม่ เมื่อกี้ผมพูดไปบ้างแล้วก็คือหุ้ยวันเปนะครับหุ้ยวันเปเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนว่า ถูกแบ็คลิสต์นะครับโดยทางการสหรัฐอเมริกาแน่นอนนะครับคือฟินเซน แล้วเราก็ไปเจอกองทุนหนึ่งที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับชื่อหุ้ยวันเหมือนกัน โดยที่บุคคลที่เป็นผู้บริหารกองทุนของหุ้ยวันที่สวิตเซอร์แลนด์กับ บริษัท CAI Optimum Fund ซึ่งมีการ declare นะครับที่กลต.ที่สหรัฐอเมริกานะครับว่า คุณแคทริยาเนี่ยเกี่ยวข้องกับ CAI Optimum Fund แล้วก็ผู้บริหาร CAI Optimum Fund เนี่ยก็คือผู้บริหาร ไอ้กองทุนเนี้ยคือชุดเดียวกันกับที่บริหารกองทุนหุ้ยวันที่สวิตเซอร์แลนด์ดังนั้นเนี่ยเราเจอตัวละครที่มันมาบรรจบกัน แล้ววันนี้เนี่ยข้อมูลของทางการไทยนะครับ เราพอมีข้อมูลอยู่แล้ว โดยที่สอบสวนกลางเนี่ยนะครับในปฏิบัติการ Skyfall ที่ประเทศไทยเคยดำเนินการเนี่ยนะครับเราก็พบว่าไอ้หุ้ยวันเนี่ยนะครับหนึ่งเป็นเครือข่ายทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ ดังนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้ประเทศของเรามีข้อมูลไหมมีฮะ แต่ว่าการดำเนินการเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในวิสัยที่ดำเนินการ แล้วทำให้กรรมาธิการแม้ว่าเราพยายามที่จะดำเนินการในการเสาะแสวงหาข้อมูลเนี่ยต้องยอมรับว่าด้วยตัวละครจำนวนมากมายที่เกี่ยวข้องเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้ว่า มันมีความยากลำบากในการแสวงหาข้อมูลนะครับ มีท่านอื่นสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ แต่เรื่องเรือยอชต์เรื่องเครื่องบินเนี่ยอยู่ในเป้าหมายที่เราอยากได้ข้อมูลนี้จริงๆนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องการถามคุณธรรมนัส เพราะว่าเรื่องเอายกตัวอย่างเรื่องเรือยอชต์เนี่ย ผมว่าคุณธรรมนัสมีข้อมูลในเรื่องนี้นะครับแต่ทำไมคุณธรรมนัสไม่ยอมชี้แจงนะครับก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราอยากจะรู้เหมือนกันว่าเรือยอชต์ที่คุณธรรมนัสไปกับคุณทักษิณเนี่ยตกลงเป็นของใคร นะครับเป็นการได้มาแล้วก็เป็นการให้ โดยเสน่หาหรือไม่นะครับกับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองหรือเคยมีตำแหน่งทางการเมือง มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านมากครับสวัสดีครับ